กล้าออกมา
องค์หญิงใหญ่เพคะ วันนี้ทรงอภิเษก ฝ่าบาททรงอนุญาตให้สหายร่วมเรียนเข้ามาล่ำลา หม่อมฉัน ก็เป็นสหายร่วมเรียน ก็ควรมาดูถึงจะถูก
เสียนเฟย นำคนมาตำหนักหมิงเฟิ่งมากมายกลัวข้าหนีไปหรือยังไง
องค์หญิงอาจไม่ทรงหนีแต่ไม่แน่ว่าอาจมีคนอยากมาช่วย วันนั้นทรงรีบร้อนไปพบเจียงเสวียหนิงนางเป็นคนที่อาจหาญมาก วันนี้หม่อมฉันขอเตือนองค์หญิงสักประโยค ถ้าวันนี้นางทำอะไรที่เกินเลยไป ก็อย่าโทษที่หม่อมฉันไม่ปราณี
วันนั้นที่นอกตำหนักไท่อันเจ้าว่าพวกเราทำให้เจ้าเป็นแบบนี้ ที่จริงต่อให้เจ้าแต่งงานกับพี่รองข้า สุดท้ายแล้ว ก็มีสภาพแบบนี้อยู่ดี เพียงแต่แค่ซ่อนไว้นานกว่าเดิม เสวียซูเจ้ากับข้าก็เป็นญาติกันนะ ข้าต้องสนิทกับเจ้าอยู่แล้ว แต่ช่วงนี้ข้ามีประโยคนึงอยู่ในใจของข้าอยากจะบอกกับเจ้า รู้ไหมว่าเจ้าทำแบบนี้ มันต่ำทรามจริงๆ
ถ้าไม่ต่ำทรามได้ ใครไม่อยากมีชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี หม่อมฉันก็มีประโยคนึง อยากทูลองค์หญิงมานาน ตั้งแต่เล็กแล้วหม่อมฉันคิดว่า องค์หญิงช่างโอหังเอาแต่ใจ ถ้าเป็นหม่อมฉัน ก็ทำได้เหมือนกัน องค์หญิงใหญ่ผู้สูงศักดิ์ ไม่รู้จักความทุกข์ยาก แล้วจะรู้จัก ความลำบาก ของบ่าวไพร่ได้ยังไง องค์หญิงใหญ่เพคะ ไปต้าเย่คราวนี้ต้องเดินทางไกล รักษาตัวด้วย